อะไรยิบเอาไม่ได้
หลุด
โอ้ยใหญ่ๆ โอ้ย เอาโอ้โห มันเยอะ พูด อันนี้ อันนี้มาแล้ว หาปลา เฮ้ย ใหญ่ๆ โอ้ย
ไม่งั้นก็อาจจะได้เอาไปแกงกินแล้วจะให้ไปแกงกินอยู่ หลุดซะก่อน
ใช่
เหรอโดนหลังเหรอ เขาหลังเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราตอกเลยตอกเลย กูไม่รู้ว่ากูสดนี่ไม่รู้ ทา ทาละ
อืม
เดี๋ยว
นี่เหรอข้ามมาถึงนี้เหรอ
เดี๋ยว
อ๋อ
เราจะรู้ว่ารู้จัก นี่ โน่
แสดงว่าดอกมันถอนออกมา
อยู่ที่เรา นี่ป้าเราโอ้โห ว่าเราสิ ไม่ โอ้
อ๋อแสดงว่าไม่ทะลุ ปลามันตัวใหญ่ 3:30
ที่ป่าโมกช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ปลาเริ่มถอยหลังนะครับ ก็คือว่ายมาแล้วก็ผุดแล้วก็ไม่ได้เดินหน้าครับ ทิ้งตัวไหลตามน้ำไป เพราะฉะนั้นเวลายิงก็จะค่อนข้างจะยิงยากครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นก็ พอเราเล็งว่าตัดหน้านะครับกลายเป็นว่า ยิงไม่ถึงนะครับ ยิงขาดไปเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นในหลายตัวที่จะเป็นแบบนี้ วิธีแก้ก็คือต้องปรับตัวเองครับ ให้ยิงชิดวงมากสุด ยิงใกล้ตัวปลามากที่สุดครับ แต่ว่าอีดอกนี้ก็ออกซ้ายไปหน่อยครับ ไม่โดนอีกแล้ว
แล้วไงต้องเอาเรือลงไปเอาไหม
มันก็ทิ้งบางตัวก็ทิ้งไปท้ายน้ำแล้วสายมันใหญ่อะ งงไหม งงไหมนี่
งง
งงยัง แล้วก็จะรู้
ลุยเดียวไปลุยเพราะพวกตึงเปี้ยเลยอะไม่รู้โดนเปล่า
เออช่วยกัน
อันนี้ถ้าโดนพวกมัน ได้ตึงทั้งคู่เลยเนี่ยพี่ดูดิ
เอาสิมา
ดึงพร้อมกันดึงพร้อมกันรวบสายเลย
ไม่ให้ พี่นุ้ยวินเลยทั้งนั้นอะ
เลือสายเลยพี่
ให้เราเหนื่อยอีก
เลือสายสาย
ไม่โดนไม่โดนไปเลยไปเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดน โอ้ ดีใจ
ระวังถอยหลังเหยียบปืนเด้อปืนตัวเองอะ
ปืนพกไม่เท่าไรหรอก ปืนผีแหละ ลุกแล้ว ไม่มีปืนยาวสามตัว
ไม่มีเอาข้อลงเลย หัวแตก หัวแตก ขอนู้น อ้าวขอใครอะ ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำเอาข้อลงเลย ไม่มันกดไงหัวมันอะ เฮ้ยใหญ่นี่ว่า
ย้อย ฮัลโหล
5 โล ยิงกันนี้ไม่ต้องออกไม่ออกท้ายน้ำ5 โลกว่า
เนี่ยลุกออกอ่ะ มือนะมือนะ
เออ โอเค มาทำเอง โอ้5 โลกว่า
5 โลกว่า
หัวแตกหนึ่ง
ป่ามันสมบูรณ์
5 โล 3 5 โล 4
โอ้ยไม่ตรง
ลุกไม่ถึงป่า
ไม่ตรงอีกไอโพเนี่ยไอโพมันจะมาแนวเนี้ย
โดนไหม นอกรถ
อันนี้ลงเร็วก็ลงเร็วก็ไปเร็ว
ห้างใหญ่นะ
ฮะ
ห้างใหญ่เลยนะ
เออ ลงเร็วก็ไปเร็วแต่ก็ไม่เจอกัน
ตัวนี้ขึ้นใกล้สุดครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย ปลาเนี่ยมันจะไหลจากกลางภาพขึ้นไปบนส่วนบนของภาพนะครับ ก็คือปลา
มั่วเลยนะ
โอ้โห
มันจะไหลตัวไปตามน้ำไหลครับน้ำไหล
อะไรกันนี่
ก็จะยิงลอดท้องหมดเลย
เราเล็งอยู่ต้องพักหนึ่งนะกว่าจะยิงเนี่ย
เต็มหัวกาเต็มหัวแล้ว
เราเล็งก่อนเลยนะไม่วาดปืนนั่นนะ
แอบ เอาแสงพอดีเลย
เข้าตรงแสงอะดิเนี่ยอยู่ขาวๆเนี่ย โอ้โหไม่ถึง
ยกปืนไปทางนู้น
ไม่ถึงเน่ามาเลย
เอาปืนไม่ตรงดู
โหห่างไปหน่อยอ่ะ
ใจด้วย
เกือบ10
ยกปืนไม่ถึงยกปืนเลย
กี่เมตรวะเนี่ย กี่เมตร30เหรอ30 34กว่า โอ้ มาใกล้หน่อยก็ไม่ได้เนี่ยตัวใหญ่มันชอบอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ยกไม่ค่อยถึงมัน
ส่วนตัวนี้เป็นปลาเนื้อช้างครับ สังเกตจะขึ้นแตกต่างจากตัวอื่นครับ เพราะว่าขึ้นแล้วไหลไปหน้าครับโบกหางลิกๆๆๆแล้วก็โดนเต็มๆเลยครับกลางหลัง
โอ้ย กิโลเนี่ย
ต้องทีแล้วตรงไหนนะ
ไม่เห็นตัว
10 โลเฮ้ยโดนแล้ววะ
10 โดนเหรอเอาบันไหลแล้วเอาให้ดู
ต้อง300ไม่เลยไม่ต้องกลัว300อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันกึ้งยังอะ
ฮะ
โดนหัว
ไม่รู้ว่าโดนอะไรไม่รู้
เอาวิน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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วตายเลย
ต้องสั้นล่าง มีแล้ว
ตายเลยตายเลย
ปลามันหยุด
เออ ตายเลย ตายเลยอยู่เลย
ได้ใหญ่ไหมล่ะ
แต่ได้เงี้ยงเดียวเนี้ย เอาเข้ามาหน่อยได้ไหม นี่เอากระบอกเข้ามาวางไว้วางกระบอกวางกระบอกเลยวางกระบอกเลยโยกเลย เดี๋ยวยิงทางนี้มา ได้เงี้ยงเดียวอะ โดนไหม สายอยู่กับปลาน่ะ สายอยู่กับปลา ไม่โดนว่ะ เออ เออ เรียบร้อย แม่เขาเป็นของเขาเขาเห็นคนเดียวด้วย
เดี๋ยว ไปพร้อมกัน ไม่อ่ะลูกก็ตัวนี้ได้อ่ะ
มันทุบปลาเหรอทุบปลาเสียงดังตุ๊บ มันทุบเอา
อันนี้น่าจะเข้าแล้วแหละปลากระตุกแล้ว
ข้าม
ไม่โดนอ่ะ
ข้าม
โดนป่ะ
โดนหลังเหมือนกัน
เนี่ยอันนี้โดนนะครับ
อ๋อฟาดบอกว่ามันทุบปลา มันทุบปลา
บอกแล้วอันนี้โดน
เอาไปรวมแล้วก็ขอลงเลย อะอันไหน อ้าวผิด
ไม่หมด
โอเค
แล้วถุงมือช่วยไม่ได้เลย
โอ้ยทุกมือแบบนั้นมันลื่น
โอ้ยปลาไม่ได้วิ่งนะอย่าร้องถ้าปลาวิ่งจะร้องอันนี้
เดี๋ยวไปพร้อมกันตะกี้พร้อมกัน
ปลาวิ่งจะรู้
เดี๋ยวเทียนย้อนเลยปล่อยเลย
ยกขานะ
เดี๋ยว เอาไว้
ให้น้ำพาไป ชึก นานเฮ้ย
โอ้ต้องกระตุกแรงเหรอ
กระตุกเนี่ยกระตุกทีนึงนั่นแหละ
ชึก เอ้าอยู่แล้ว
ย้อนนะ
ได้แล้วต้องต่อสั่งอีกก่อนนะ
จะต้องเฝ้า พี่นุ่นเก็บเลยได้ไหมผัก ผมลบนะผมลบแล้วนะ
เจ็ด
โอ้โหโทษอะไรล่ะ
โอ้ย
โทษอะไรล่ะ
ทะลุ
โอ้โห
เขาเอาดอกอะไรมายิงวะเนี่ย
เหงาพี่ ไม่รู้ดอกที่เรียกเหงา
เนี่ยเหงาครับ
โอ้ ดอก50เหรอ
ดอก50 เซนครับ
เราก็ว่าเข้าอย่างเงี้ยอย่างเดียวบ้าบอ
ก็บอกว่าจะทอดหรือไง
เออ
เนี่ยดอก50 เซน
โอ้งอ
ผมชอบยิงดอก50 เซน
ดอก50
5 มิลก็งอ แหลกเหลว
ตัดเลยไอ้ดอกพี่อ่ะตัดตูดเลย
ไม่หมด ว่าทันโดนปลาได้เลี้ยงแล้ว
โดนโอ้ย อะไรวะ เก่งมือรอแล้ว
ไปไม่ใช่ขาด ทำไมบ้านเรามันโดนแล้ว เรา ทำยังไงมันไม่โดน
เมื่อวานดีวันนี้เยอะ ก็ให้สั่นหมดแหละ
ได้อีกแล้ว
รู้เรื่อง
ไม่มีการเอาท้องมามั่งเลยเอาสั้นมาอย่างเดียวเลย
เอาเดี๋ยวลุงช้างคนเดียวเอาลอยเลยข้างหน้าน่ะ
ไปด้วยกันไม่เป็นไรนะถ่ายได้
<laughs>